อ่าปรุงแล้วครับผม เนี่ย
ไป
ก้อยปลา
เดี๋ยวมันแดง
นะครับ
มาเลย
เดี๋ยวเขาจะไปใส่
เดี๋ยวไปบอกกู
มดแดง
เอาซุปเปอร์ไก่เกิด
ปวดขา
เกิดตั้งผีก็มี
เอ๊ะเดี๋ยวเอานี่ปวดขาว่ะ
ถ้าเกิดพอได้ก็ใส่รถอันนี้
ไปจ้ะ
อืม
ออกทางไหนกันเนี่ย
ใส่หมดแดงตัวไหน
เดี๋ยว
มาอย่างทางนี้
ออกตัวมันบ่มีทางออกกูเอาน้ำมาจับ รอดไม่ไหว
ไปบอก
เขาเฮ็ดหยังหดหน้าหรอบ่เดี๋ยวนี้
ไอ้ว่าได้แล้วเขาสวนเขา หงาละ เขาก็คิดจ้ะ เขาจะเขาก็ปล่อยกิน
สิไปเอาหั่งมดแดงนะครับ หั่งมดแดงใส่กับไอ้นั่นก้อยปลา เอ๊ะน้ำไหหน้านี่บ่มีเขียดอีโมบ่มีอันนี้บ่นี่วะ
บ่บ่
บ่มีตายยามันเนาะ มีมีซีซ่อนมาสั่นบ่มีพี่น้องมาหาเลยเนาะ
นะอยู่ข้างหน้ากะสิ
บอกว่าพุ่นว่าผู้นั้นผู้นี้วะ
บ่บ่ ไปสิมา
อันนี้หน้าไผนี่หน้าเอาพ่อยัดบ่
ง่าเอาเย็นดี
งัวผู้ใดเด่น
ไป บ่หูแล้วง่าเขาเข้ามา คุณละย่างไปถึงกองงาน ย่างไป มือก็มีกันนะหาอยู่ตั้ง
โอ้ย มีแต่ต้นบักแต่ แต่น้ำบ่เลยนี่ แต่น้ำนี่เหยียบเด้
นั่ง ก็ไปเอากระปุกนะ
เฮ็ดหยัง
เออ
อย่าพา
ไง เอากระปุก
ใช้มดแดงนี่บ่โอ้นี่หั่งมดแดง
โอ้ยบ่ขาด
มันสิโลนใส่มึงแหละ มดแดงใส่ก้อยปลานะครับ
มาเอาหนีไปส่วนเอาเรื่องของนี่ แล้วนั่งนี่เบิด ยังมีหน่อย ยังยังเบิดแต่บอก
โอ้ยหายากปานนี้คือบ่เอาไปปล่อยไว้อยู่หน้าเท่าแหน่มดแดงก็เลย
มันก็มีหมอมา
เอาไปหาง่าย
นี่นี่นี่ นี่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  เออโอ้ย
ข้างในหน่อยครับ
กัดกูแล้วป่านนี้
ประสิทธิภาพหลาย
บ่มีเด้อ
อ๋อ
บ่มี กูมาเอาไปก่อน อังมันเบิดอ่ะ
มดแดงก้อยแล้วครับผมบัดนี้ ขั้นขั้นใส่ที่ล่ะขั้นไหม
คันขามันแดงให้กูบ่ดีบ่
ทำนี่กระสมแล้วนี่
เฮ
อืมบ่พอดอก
้ยปลาเลยน่ะ
ตายเลย
มาหนุ่ม
ขาให้กูนี่มันยังงูน้ำโตกูนี่
ใช่ ว่าฮะ
ตายมันแน่
อืม
เห็นบ่น้ำขี้เหล็กคน
ฮะ อยู่สูงว่ะ
มันต้องคันขาวกว่านี้ สูงสูงสูงขึ้นได้บ่
ถ้าใส่หมักหน้ามันก็โอ้มดแดงหน้าไผ่หน้าอีทรงตัวนี้หน้าอีน่องตัวนี้
เออ
โอ้มันไปเป็นหน้าเหี้ยแบบนี้เลยนะ
เออ
โอ้คนมาขี้คร้านแต่ว่าเนาะ
ขาดนอนปลามันพวง
บ่แม่นเป็นหน้าเหี้ยอะไรนี่กูจางเลย
ฮะ
ผัวมันเอาเมียฝรั่ง
ผัวมันเอาเมียฝรั่งอาศัย บ่แต่โตมันมันก็คือบ่มาเฮ็ดเอา
เฮ็ดบ่ได้นุ่ง
บ่มีปัญญา
กูต้นน้อยๆบ่ได้บ่
เอาผัวใหม่มันเด้
กูไหมแปลต้นน้อยๆบ่
ไป
บอกขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ต้นมันเดียวหมด
บ่แม่นบ่ได้ว่าถึงหาต้นตัวจะถี่กองลงมานี่ห้างหนึงหน่อยๆเอ้ย
ไอ้ ต้นมันเดียวหมดขึ้นบ่ได้
โอ้ยหลายห้างอยู่ตัว
ไอ้เบิ่ง
น่ะห้างหลายอยู่
เบิ่งมัน จ่อหัวจัน
ผู้ใดเลยเฮ็ดให้เพิ่นจังซี่นะ
นี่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 นั่น นั่นนี่นี่ นั่นนั่น
เอานี่
โอ้ยพอแล้วสำนี่พอแล้วนี่
น้อย
โอ้ยพ่อได้ใส่
ป่าเลย
ปลาเลย
ข้าววะ
อืม
อ้าวนี่
โอ้ขาวอาญะเลยครับ
ใช่กันครับ
นี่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 
ฆ่าให้กูนี่มึง
อืม
นี่ห้างนึง อยู่ตรงบ่
อืมสิเอาเรื่อยๆเลยไหม มันบ่กัดมึงบ่ได้ดอกคนเมา เหม็น
เบ้อหัวหมาหมา
เมา
เมาเลยเท
เมา
เรากินกักเดียวมึงเสือให้กูกินกักเดียวเอง
นี่
เท่านั้นเอง ซื้อให้กินเนี่ยกูถึงได้อีกต่างหาก
ใน ในห้างนั่นของพอดีเลยนั่นนั่น
พอด่ากูอีกต่างหาก
นั่นเดี๋ยว พอดีเลยขึ้นไปหักเอาพอดีเลยสิ
อืม
มึงอย่าว่าว่าว่าได้เลยอันนี้มึงอย่าว่าว่าอันนี้อันนี้ได้ อันนี้
อืมไกลแล้วไหมไกลแล้ว
ใกล้แล้วบ่
อืม
มันกว้างนะ
เบิ้งนี่
นี่นี่นี่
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 นี่ห้าง
นี่ห้างนี่จังสิหลายนี่นี่นี่
เอาถอดเสื้อปะ ถอดเสื้อไหม
นี่นี่ห้างนี่หลาย
มันนี่สิถนัดกัดมึงเลยวัน
จับเสื้อ เบิ้งให้เดี๋ยว
นี่ห้างทั้งทั้งนี่นี่
ห้างมันหนึ่งกูเห็นอยู่ห้างไหนบ้าง
พี่พี่น้ำไม่ก็พี่ ห้างมึงอ่ะมันหลายดอกห้างนี่น้ำไม่
เออนี่นี่
เออถึงบ่
นั่นละ
โอ้ยหลายจัง
อืมเข้าตาตาไหมตาตาตาในตากูนั่นขา
พันเข้าไป
ขาในตากูนั่น
อย่ายองมันสิแสบยังวะ
รับตาไปอยู่
ยาย
พ่อบ่
เอาเสือมันไปนั่นยาย
พ่อบ่
โอ้ยอีกหน่อยเดียวยังไหมเบิ้ง
ได้เยอะเอาต้นนั่นน่ะ
เบิ้ง
โอ้บ่ถึง
นี่นี่ก็จะมีห้างห้างบ่
นี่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 
ไหน
นี่ห้างมันนั่นนั่นนั่น
ให้มันแข็งเลยนะให้มันแข็งเลย
อืมก็เข้าใจอยู่ อืม
โอ้ยหมดแดง
อุ้ยใบแล้วใบแล้ว
หมดแดงก้อย
ใบแล้ว
บอสนี่แม่ไหนคนไหนตัวไหนเนี่ย นั่นนั่นนั่น
อืม
นั่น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 ห้างนั่นนั่น
ไหน เออเห็นแล้ว
อืม
อืมห้าง
โอ้บ่พอ
โอ้ผมมี
กะปิเลยมันห่างแล้ว
แต่เวลามันบ่มีมันจังซี่ล่ะ
ขามดแดงครับ ก้อยมดแดงมันก้อยกับก้นหมดแล้ว
อืมใบแล้ว
ขาวเลยมั้ย
ใบแล้วพอแล้วพอ
ขาวจั่วเลย
อืมเอมือสปุพอแล้ว เขาเลยบ่เนื้อมันเปลี่ยนเนาะ
อืม
โอ้ กินยากเนาะ แต่เขาก็อยากก้อยกันบ่ คนในหัวกูได้ไหมเต็มอยู่
มันตายแล้ว
เต็มหัวเลยเห็นบ่
ปล่อยมันจนเนาะ มันตายางได้ มันตายางคักๆเลย มันตัดถิ่นคือตัว
กูยังสิบ่ขัน
อืม
ห้ามนี้บ่ นั่นไงตัวจำเลยไหม
บ่มีไปเบิ่งแล้ว
นี่ไหม
บ่มี บ่มีพอมี
นี่ตัวพักกระเดาเลยมา
เออพากระเดาซื้ออยู่
โอ้ตัวนั้นหลายแท้ละนั่น โอ้ หน้าจักไรหรือหน้าเล่าตัวนี้ไหม
คุณแล้ว
หลายกว่าหน้าเฮาได้เนาะ
นี่ต้นผักเสียวไหม น้องปลูกผักเสียวไว้ได้ไหม
มันสิปลูกอิหยังมันเกิดเองมัน
นี่ผักเสียวไหม
ไอ้มาปลูกวะ
แล้วเราปลูก ต้นเสียวไหม ต้มที่อึ้งแซ่บเลยนี่ ได้ไหมเอาคุณจับสวยด้วยกัน ห้างเดียวพอเลย
ไผ
ห้างเดียวพอเลย
อ๋อคือบ่มาเอาตัวนี้แต่ที่แรกซั่นน่ะ
ไม่
บ่หูแล้ว
ใช่สิขึ้นไปจังได๋สิปีนขึ้นไปเฮ็ดหยังน่ะ แม่นบ่ล่ะ
ห้างนี่ นี่ ห้างนี่อันเดียวนี่
โอ้ยสมได้ป่ะนี่
นี่ห้างเขียวนี่
เออห้าง
สมได้ป่ะนี่
มึงมึงขัดเลยเด้มึงขัดเลยวะ
เฮ้ยเฒ่ายายน่ะคัน
เอามา
อืม
โอ้ยเมียอยากเลย
เอามามาเนี่ย
โอ้ยเป็นหยังมัน
ถือเว้ย บ่ไปยังบ่ถือเว้ย
โอ้ย
มึงสิตกต้นไม้
เฮ็ดดีๆ
อืม นั่นกูบอกว่าตัว
เอาว่าบ่พวก
มันสิตกต้นไม้ยังมวย
เอาไป โอ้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 
โอ้ยสมได้ป่ะนี่ หลายครับ
เอาออกเอาออกเอาออกเอาไม่ไม่เศร้าออก
อู้ไข่ไข่ใหญ่พร้อม
พอพออย่าพอใครมันสิกัดมึงออกนี่ก่อน อืม ใส่น้ำกันเลย
นี่ไข่ใหญ่พร้อมวะ
เออ
อืมพอเอา ถือคนมึงมันเนี่ย
ขันไปขันก่อนโอ้ยอยู่คนไหนมันลงก่อน
ขันหยัง
เดี๋ยวสิถึงไง
แม่กัดหลายคนเถอะ
มันสิกัดหลายคนเนี่ยเนาะ
ออกข้างนี้ น้ำใจกัดหลายคน
เออเมาห้างใหญ่มันเดียว แต่อย่างเดียวมันขม
บ้าสั่งมันมากระเดาเป็นหยังดอก คอยเก็บออก
ตะกี้บึ้ง
อืม
ดูมันขันมันสิ เดี๋ยว ผ่าน
ผ่าน
เบิ่ง
คือ
โอ้ยกำหมกขาวจะผ่าน
ออกน้ำเลยบัดนี้ จบข่าว